สวัสดีค่ะ พบกับนกอีกแล้วนะคะ วันนี้นกจะมาแนะนำถ้าเรา CF ไม้เข้าบ้านนะคะ เราควรที่จะทำยังไง จะเปลี่ยนดินเลยไหม หรือจะปลูกต่อนะคะ หรือว่าจะทำยังไง วันนี้นกก็จะมาแนะนำนะคะ ก็สำหรับเพจนกก็มีเพื่อนๆ CF ไม้เข้าไปเป็น Daydream วันนี้ก็เลยได้ เอา Daydream เนี่ยมา เขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันจริงๆก็ใช้ได้กับไม้ทุกสายพันธุ์ค่ะวิธีนี้นะคะ เราก็มาสังเกตก่อนค่ะ อย่างเช่นต้นนี้เนาะเป็น Daydream ที่ ล้นแล้วค่ะ เขาเรียกว่าล้นกระถาง เขาเรียกว่าไซส์ล้นกระถางแล้วคือแบบนี้นะคะ ต้นนี้นกก็จะขยับกระถางให้โตกว่าเดิมค่ะ เพราะว่ากระถางนี้เล็กไปแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ นกก็จะเติมดิน เอาหินโรยหน้าออกเติมดิน ใส่ปุ๋ย ใส่สตาร์เกิลจีลงไปนะคะ เหล่านี้นะคะ เติมดินลงไปได้ ส่วนต้นนี้ ดินหมดไปเยอะค่ะ หลุดออกไปเยอะนะคะ ก็นกคิดว่าต้นนี้นกจะใช้วิธีการเปลี่ยนกระถางไปเลย แล้วก็ดินใหม่ไปเลยนะคะ เพราะยังไงเราก็ต้องถอนเขาขึ้นมาอยู่แล้ว ถ้าเราเติมดินลงไป แต่สำหรับต้นอื่นๆเนี่ยไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้หล่นลงไปเยอะนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าอยากจะเปลี่ยนดินทั้งหมดเลยได้ไหมได้เช่นกัน แต่ว่านกแนะนำให้ดูดินก่อน ว่าดินเนี่ยแห้งดีหรือยัง ถ้ายังไม่แห้งเราต้องพักดินให้แห้งสนิทก่อน ถ้าเราจะเปลี่ยนดินนะคะ อันเนี้ยคือแห้งสนิทแล้วของนกนะคะ แต่นกจะ ใช้วิธีการ1ต้นนี้เติมเข้าไป เติมเข้าไป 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 ต้นนี้เปลี่ยนกระถาง ต้นนี้เปลี่ยนกระถางขยับไซส์ด้วยนะคะ ส่วนต้นนี้เราก็จะใช้กระถางที่ไซส์ไม่โต ไซส์เท่าเดิมนะคะ จะมีวิธีการเปลี่ยนยังไง หรือวิธีการ ขยับไซส์ยังไงสำหรับตัวนกนะคะ นกก็จะแนะนำเพื่อนๆว่าไม่ต้องขยับไซส์ขึ้นเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะมาวัดให้เพื่อนๆดูค่ะว่าไซส์ที่เราควรที่จะขยับกระถางเนี่ยจะประมาณไหนนะคะ เราก็จะเปรียบเทียบนะคะ กระถาง นี่จะโตขึ้นมาอีกนิดเดียวค่ะนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูว่านกจะใช้กระถางที่โตขึ้นมาอีกนิดเดียว เดี๋ยวนกดูให้นะ เดี๋ยวนกทำให้ดูขยับให้ดูนะคะ อันนี้ขยับอันนี้ไปก่อนนะคะ ขยับอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะคว่ำ ก็จริงๆแล้วเนี่ย กระถางไม่จำเป็นจะต้องเป็นทรงแบบของนกก็ได้นะคะ ทรงไหนก็ได้ เดี๋ยวลองทำให้ดู นี่ค่ะ ทดลองวางไว้นะคะ แล้วช่วงที่ระหว่าง ขอบของต้นไม้มาถึงขอบกระถางเนี่ย ไม่ ไม่กว้างจนเกินไป ไม่ควรเกิน2เซนนะคะ แต่ตรงนี้มาตรงนี้ไม่ควรเกิน2เซน แต่เพื่อนๆบอกว่าอ้าวหลายๆคนเขาก็ปลูกในกระถางใหญ่โตได้ ไม่เห็นเป็นไรเลย แต่ว่าในกรณีที่เราเป็นมือใหม่หรือว่าเราเพิ่งเริ่มต้นหัดเลี้ยง หรือว่ากลัวการเน่า ไม่ควรที่จะใช้กระถางที่ใหญ่เกินไป ถ้าเป็นกระถางโตดินปลูกก็ต้องโปร่งมากกว่าปกติ นะคะ นี่นกก็ใช้กระถางนี้นะ ส่วนอันนี้นกก็จะเปลี่ยนกระถางนะคะ ต้นนี้นกก็จะเปลี่ยนกระถางก็จะใช้กระถางไซส์เดิม แต่เป็นสีขาวนี้ เพราะว่ายังไงเนี่ยถ้าเราเติมดินลงไปต้นนี้เราต้องขยับขึ้นมาดึงขึ้นมา เดี๋ยวไปรบกวนรากเขาอยู่แล้ว ก็เปลี่ยนกระถางเป็นกระถางใบนี้เลยนะคะ ส่วน4ต้นนี้ 4ต้นนี้นกจะใช้วิธีการเติมปุ๋ย เติมสตาร์เกิลจีนะคะ ลงไปแล้วก็เปลี่ยนหินโรยหน้านิดนึง เพราะว่าตัวโรยหน้าอันเดิมเนี่ยเป็น ดินอะคาดามะนะคะ ซึ่งก็ไม่สวยละ แล้วก็ มีตะไคร่น้ำก็เลยจะต้องเปลี่ยนนะ เดี๋ยวเริ่มจากการเติมปุ๋ย เติมสตาร์เกิลจีเดี๋ยวนี้ขอเอาออกก่อนนะคะ ใช้ได้กับ ไม้หรือว่าแคคตัสทุกสายพันธุ์สำหรับวิธีนี้การดูแลไม้ เวลาที่ผ่านไป 4-5 เดือนหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรอบแรกหรือว่าที่เรา CF เข้ามาแรกๆนะคะ เราก็เติมปุ๋ยได้เลย เติมปุ๋ยเติมสตาร์เกิลจีเช็คไม้นะคะ จากหน้าไม้ก่อนอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเขี่ย ดินอะคาดามะออกก่อนนะคะ ไปเลยค่ะทุกคน เขี่ยดินอะคาดามะออกนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้ขยับนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะไม่เห็น เป็นไม้ชำหน่อนะคะ Daydream ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นไม้ชำหน่อ แล้วก็ เราเว้นน้ำไว้จนดินปลูกเนี่ยแห้งมากแล้วนะคะ เราถึงจะยุ่งกับต้นไม้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าดินยังชื้นๆอยู่ ก็ถ้าเราไปรบกวนเขานะคะ ก็จะมีความเสี่ยงต่อการเน่าได้นะคะ อันนี้เราก็หลีกเลี่ยง ได้แล้วนะคะ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆมีกระถางก็ กระถางสวยๆก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ จับไว้นิดนึงเพราะว่านี่คือไม้ชำหน่อนะคะ รากเขาก็จะไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็เราเว้นน้ำนาน ดินก็จะแห้งหมดนะคะ แบบนี้นะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เมื่อเราสังเกตเห็นว่าดินหลายๆต้นพร่องลงไปเยอะนะคะ ยุบลงไปเยอะก็เติมได้ค่ะ สำหรับต้นนี้เติมได้เลยนะคะ ช้อนที่ใช้นกก็จะเลือกเป็นช้อนที่เล็กๆนิดนึง เพราะว่า ข้างๆกระถางเล็กนะคะ เติมไปนิดนึงค่ะ เติมเพื่อให้เต็มแล้วก็ช่วยพยุงลำต้นนะคะ เพราะว่าช่วงที่เราปลูกไปเนี่ยดินก็จะยุบนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ นานๆไปดินก็จะยุบลงค่ะ บางต้นเนี่ยก็จะไหลลงไปที่ก้นกระถางบ้างนะคะ ก็เติมนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ จากนั้น นกก็จะใส่ปุ๋ยแล้วก็สตาร์เกิลจีนะคะ ปุ๋ยที่ใช้ก็เป็นปุ๋ยละลายช้า ต้นเล็กๆแบบนี้ไม่ต้องใส่เยอะค่ะทุกคน ประมาณ 5-10 เม็ดพอ 5-10 เม็ดพอนะคะ นี่แบบนี้นะ ประมาณ 5-10 เม็ด ก็แบบนี้ค่ะ นี่ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็สตาร์เกิลจีเพื่อกันเพลี้ยกันแมลง เราไม่รู้ว่าแมลง ติดมาที่ก้นกระถางหรือเปล่า นะคะ เราก็กันไว้ก่อนแบบนี้นะ ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเราใส่ทุก3เดือนอยู่แล้ว แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ขอนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเราก็โรยหินกลับไปเหมือนเดิม นะคะ แต่ดินอะคาดามะอันเดิมน้องไม่ใช้แล้วค่ะ เราจะใช้หินเป็นหินโรยหน้าแทนนะคะ เป็นหินอะไรก็ได้ หินแม่น้ำ หินอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเราจะช่วยให้พยุงลำต้น พยุง ต้นของเราให้อยู่ตรงกลางให้ตรงนะคะ แล้วก็เพื่อช่วยเวลาที่เรารดน้ำลงไปเนี่ย ดินจะได้ไม่กระเด็นออกหมดค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรา รดน้ำเนี่ยนกอะรดแบบทีเดียวพร้อมๆกันหลายๆต้นนะคะ ดินก็จะกระเด็นออกหมด นี่ประมาณนี้นะคะ รอบต่อไปเนี่ยต้องขยับไซส์กระถางแล้ว แต่ว่ารอบนี้เติมปุ๋ยกับสตาร์เกิลจีพอนะคะ นี่ อันนี้คือ การเติมปุ๋ยสตาร์เกิลจีการรับไม้เข้าบ้านนะคะ ให้เราเลือกดูว่าดินเยอะเยอะอยู่ไหมนะคะ ถ้าไม่เยอะก็เติมลงไป มีเวลาที่จะเปลี่ยนกระถางหรือว่าต้นโตก็ขยับไซส์กระถาง อันนี้ทำให้ดูก่อนต้นแรกนะคะ ทีนี้วิธีการ เปลี่ยน อันนี้คือเราต้องเปลี่ยนกระถางแล้วเติมดินเยอะนะคะ มันต้องเติมดินเยอะแล้วต้นจมลงไปข้างล่างแล้ว ต้นเขาจมลงไปข้างล่างแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนกระถางเลยค่ะ กระถางนกจะใช้กระถางไซส์เท่าเดิมค่ะ แต่วันนี้มีทรงแบบนี้นะคะ แต่จริงๆคือไซส์เท่าเดิมเราก็จะเปลี่ยนลงไปแบบนี้ เมื่อรอให้เขาโตไปสักนิดนึง ต้นเบียดขอบแล้วเราค่อยเปลี่ยนขยับไซส์นะคะ วิธีการปลูกแบบนี้ ก็ ใช้แบบเดียวกันกับวิธีการปลูกต้นไม้ต้นโตนะคะนกก็จะรองหิน ใส่ที่ก้นกระถางเป็นหินภูเขาไฟหรือว่าจะเป็นฐานน้ำทุบหรือว่าจะเป็น กาบมะพร้าวสับก็ได้ทุกคนค่ะ นี่นะคะใส่ลงไปแบบนี้เพื่อให้ข้างล่าง โล่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ จะได้ไม่มีความชื้นแฉะจะได้ไม่เน่านะคะ แบบนี้เลย นี้เบอร์ใหญ่นะคะเบอร์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่เบอร์เล็กเพื่อที่จะอุดไว้นะคะ นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็จะใส่เบอร์เล็กเพื่อที่จะอุดรูเล็กๆนะคะไม่ให้น้ำทำให้ดินไหลลงไปนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมดินลงไปค่ะ เนื่องจากว่าต้นนี้เป็นไม้ชำหน่อนะคะรากเขาก็ไม่เยอะ ดินอาจจะสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะคะเราก็กะเอาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นต้นที่มีรากเยอะอาจจะต้องตัดแต่งรากทิ้งไว้ก่อนนะคะ แต่สำหรับนกคิดว่าการตัดแต่งรากเนี่ยไม่จำเป็นเลย เพียงแค่เรา กลบลงไปไม่ให้รากลอยก็โอเคแล้วนะคะ แคคตัสหรือไม้อวบน้ำเนี่ยถ้ารากลอยอยู่ จากดินเนี่ย จะไม่ดีเท่าไหร่ จะทำให้ไม่โตนะคะ รากแห้งนะคะรากโดนแสงแดด ทำให้ไม้ไม่โต เรียบร้อยแล้ว อึดอัดมากต้องเคาะนิดหนึ่งนะคะ ถ้าจมลงไปมากเราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ได้ดึงเบาๆค่ะจับเบาๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติม ปุ๋ยตากันจีนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ 5-10 เม็ดค่ะสำหรับต้นเล็กนะ 5-10 เม็ดพอนะคะ เขี่ยนิดนึงจะได้ไปทั่วนะ นี่นะคะสตาร์เกิลจีกันเพี้ยกันแมลงค่ะอันนี้ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะ แต่ นกก็แนะนำว่าควรมี เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็จะโรยหิน โรยหน้ากระถาง ความดีของเขาก็มีเยอะสำหรับหินโรยหน้ากระถาง เพื่อความสวยงาม เพื่อพยุงลำต้น แล้วก็เพื่อให้ดินไม่กระเด็นออกนะคะ ตอนที่เราโรยหินเนี่ย เราสามารถที่จะขยับต้นไม้ได้ ขยับให้อยู่ตรงกลาง เพื่อที่หินที่เราโรยลงไปจะได้พยุงต้นค่ะ พยุงต้นไว้นะคะ แบบนี้ เพื่อไม่ให้จมลงไปเยอะค่ะ เพื่อไม่ให้จมลงไปเยอะนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เคาะนิดนึงค่ะ เพื่อให้ทุกอย่างเข้าที่นะคะ นี่เราก็จะได้ แคคตัส ที่สวยนะคะ แล้วก็ เติมปุ๋ยแล้วเดี๋ยวโตได้อย่าง สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ใส่ซักเกิลจีกันเพลี้ยกันแมลงเรียบร้อยสำหรับต้นนี้นะคะ อีกต้นหนึ่งที่เราเห็นว่าเป็นต้นโตนะคะ เราจะ ขยับ ขนาดของกระถางขึ้นมาให้โตสักนิดหนึ่ง เพราะว่าอันเนี้ย เล็กไปละแคบแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราเทียบกระถางแล้วเนาะว่าโอเคนะคะ พื้นที่ห่างระหว่างกระถางกับต้นไม้ไม่ได้ห่างจนเกินไป เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ได้ จากนั้นเราจะ ลองก้นกระถางก่อนอันดับแรก หนูจะลองด้วยหินภูเขาไฟค่ะ เป็นเบอร์ที่อุดรูก้นกระถางได้นะคะ แบบนี้เลย จะเป็นถ่านดำทุบหรือว่าจะเป็นกาบมะพร้าวสับก็ได้เช่นกันค่ะ หรือจะใช้ทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะลองด้วย เม็ดเล็กนะคะช่วยอุดรูเล็กๆนะคะ แบบนี้ ใครไม่มีก็ใช้กาบมะพร้าวสับได้ค่ะ กลัวว่าจะเกิดรา จากกาบมะพร้าวสับก็ต้มได้เลยนะ กาบมะพร้าวสับต้มนะคะ ต้มสัก 15 นาทีแล้วเราก็ไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็นำมาใช้ได้เช่นกัน ทดแทนกันได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะ เอาต้นนี้ออกจากกระถางเดิมค่ะ เนื่องจากว่าเป็นไม้ชำหน่อนะคะ รากน้อยมากทุกคนเห็นไหมคะ รากน้อยมากนะคะ แห้งมากแล้วแบบนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะเราไม่ไปกระทบกระเทือนรากเขาแน่นอน แบบนี้นะคะ ทดลองดูค่ะ จับวางแบบนี้ โอ้ ดินต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราต้องใส่ดินก่อน วางไว้ก่อนนะคะ ใส่ดินลงไปเยอะๆเลย เพราะว่าเราเทียบแล้วว่าต้องใช้ดินเยอะนะคะ นี่ ใส่ดินให้วางไม้ลงไปได้นะคะ เพราะว่ารากน้อยค่ะ นี่คือไม้ชำหน่อรากก็จะน้อย ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆ CF ไม้ที่เป็นแบบ ไม้โคน ดังๆ แล้วเขาบอกว่าเป็นไม้ชำหน่อเนี่ย คือรากก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะวาง ลงไปแบบนี้ได้เลย คอนเซปต์นะทุกคน ต้องให้รากเนี่ยจมลงไปในดินปลูกนะคะ อย่าให้ลอยขึ้นมานะ อย่าให้รากลอยขึ้นมานะคะ ถ้ารากลอยเนี่ยไม้จะไม่ค่อยโตค่ะ นี่แบบนี้ เดี๋ยวต่อไปต้นนี้ก็จะโตเร็วมากค่ะ เพราะว่าเราเปลี่ยนดินให้แล้วก็ขยับใส่กระถางแล้วนะคะ ดินที่ใช้ในการปลูกควรจะเป็นดินปลูกแคคตัสโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าดินปลูกแคคตัสคุณสมบัติของเขาเนี่ยโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ เข้าไปติดตามที่เพจนกได้นะคะ เพจ Wichulada's Garden เป็นเพจ Facebook นะคะ ก็จะมีแนะนำสูตรการทำดินนะคะ หรือมีดินสำเร็จขายด้วยเหมือนกันนะคะ หรือถ้าใครอยากผสม เองใช้เองอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน เราก็จะมีสูตรบอกให้นะคะ เรียบร้อยแล้วเคาะนิดนึงให้ดินเข้าที่นะคะ เราใส่ดินขึ้นไปเยอะนิดนึงเผื่อยุบค่ะ เผื่อยุบลงไปนะคะ เผื่อดินยุบ เกือบถึงขอบกระถางเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ขยับให้ไม้ของเราเนี่ยอยู่ตรงกลางจะได้สวยค่ะ เวลาเคาะเนี่ยดินก็จะยุบลงไปเห็นไหมคะ เพราะว่าเป็นดินที่โปร่งค่ะ ดินฟูดินโปร่งนะคะ เหมาะกับการปลูกแคคตัส หรือว่ากระบองเพชรนั่นเองนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว จากนี้นะคะเราก็จะใส่ ปุ๋ยละลายช้าลงไป ปุ๋ยละลายช้าดียังไง แคคตัสชอบกินอาหารแต่ไม่ชอบกินทีละเยอะๆนะคะ ชอบทีละน้อยๆ ปุ๋ยละลายช้านี่เหมาะกับแคคตัสค่ะ สักประมาณ 10 เม็ดพอนะคะ สำหรับแคคตัสต้นโต จากนั้นใส่สตาร์เกิลจีกันเพลี้ยกันแมลงค่ะ สำคัญมาก แต่ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าใครแบบ อยากจะซื้อนะคะ ก็ เดี๋ยวนกกดเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวนกฝากลิงก์ไว้ให้ไม่ใช่ร้านนกนะคะแต่ว่าเป็นร้านที่นกแนะนำใส่ประมาณนี้พอค่ะทุกคนจริงๆสตาร์เกิลจีเขาจะเป็นห่อๆนะคะ เยอะเลยเห็นไหมแต่นกเอามาใส่ขวดเพื่อความสะดวกต่อการใช้นะคะเขี่ยๆนิดนึงค่ะ นี่จากนั้นนะคะ เราก็จะโรยหินลงไปนะ หินที่ใช้เป็นหินแม่น้ำก็ได้นะคะหิน ทั่วไปที่เราใช้ประดับ ต้นไม้โรยต้นไม้ก็ได้เช่นกันขยับให้มันอยู่ตรงกลางนิดนึง อันนี้เราใช้หิน เขาเรียกว่าหินเม็ดกาแฟนะคะเป็นหินแม่น้ำนี่แหละแล้วเขาเอาไปทำให้เป็นสีดำๆเงาๆแบบนี้นะคะเพื่อความสวยงาม จากนั้นนะทุกคนอย่าเพิ่งรดน้ำค่ะต้นนี้นะคะสัก3วันค่อยรดน้ำก็ได้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งไปยุ่งกับรากเขาเมื่อกี้ค่ะอันนี้ถ้าเราอยากจะให้ชัวร์ว่ารากไม่เป็นไรก็อย่าเพิ่งรดน้ำทันทีนะคะ ถ้าใครที่กลัวลืมว่าเอ๊ะเราเปลี่ยนดินไปเมื่อไหร่นะคะหรือว่าเรา ใส่ปุ๋ย สตาร์เกิลจี ไปเมื่อไหร่เนี่ยเราจะแท็กไว้ก็ได้นะคะเพราะว่าการเติมปุ๋ยการเติม สตาร์เกิลจี ตามรอบของเขาเนี่ยจะทำให้ต้นไม้เนี่ยเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการขยับไซส์กระถางนะคะ เรียบร้อยแล้ว ถ้ายังเห็นว่าไม่ตรงดึงได้ค่ะไม่เป็นไร ดึงได้นะคะดึงขยับให้มันตรงได้ให้เขาตรงได้ cactus ของเราก็จะสวยขึ้นมาแบบนี้ ได้กระถางใหม่แล้วก็สวยด้วยนะคะ นี่คือต้นโตที่เราขยับไซส์จากไม้ที่สมมุติว่าถ้าเรา CF มานะคะ เราก็จะได้ต้นใหม่แบบนี้นะ สรุปนะคะการรับไม้เข้าบ้านเนี่ยถ้าเราเห็นว่าเราอยากเปลี่ยนกระถางต้นนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยค่ะ ส่วนต้นนี้เราเห็นว่าแน่นกระถางแล้วเราขยับไซส์กระถางได้เลยนะคะสำหรับต้นอื่นๆเราเห็นว่าอ๋อแค่ ไม่มีกระถางเปลี่ยนหรือว่ายังไม่อยากเปลี่ยนกระถางหรือว่ายังไม่อยากเปลี่ยนดินนะคะก็สามารถที่จะเติมปุ๋ยเติม สตาร์เกิลจี นะคะได้เลยเช่นกันนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่น้องอยากจะแชร์เวลาที่เรารับไม้เข้ามาในบ้านหรือว่า CF เข้ามาในบ้านนะคะ รอให้เหล่านี้นะคะต้องรอให้ดินแห้งก่อนนะคะเช็คดินดูก่อนว่าดินแห้งสนิทดีหรือยังนะคะ แล้วหลังจากนี้เมื่อเรายุ่งกับเขาแล้วนะคะอีกสักประมาณ3วันก็สามารถรดน้ำได้แล้วก็ ต้องพ่นยากันราด้วยนะคะพ่นยากันราเฉพาะเหล่านี้ก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดที่บ้านเราเนี่ยเราพ่น ทุกๆ1เดือนพวกนี้อาจจะต้องพ่นถี่นิดนึงเพราะว่า1เลยเราเพิ่งรับเข้าบ้านมาค่ะเราไม่รู้ว่าเขามีโรคติดมาในดินเก่าหรือเปล่านะคะต้นที่เปลี่ยนดินแล้วไม่เป็นไรแต่ต้นที่ ยังไม่ได้เปลี่ยนดินต้องระมัดระวังเรื่องโรคนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกกระบองเพชรแล้วก็ไม้อวบน้ำอย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe นะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ก็ดีค่ะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกกระบองเพชรและไม้อวบน้ำในช่อง Wichulada's Garden นะคะ แล้วพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ